อ่ะจะเต็มดาราไม่ทำไงพี่ก็ยังไม่เคยเที่จริงที่จริงมาทำไงพี่มาที่ชั้นนั่งแต่คนยืนนะคนดูนะคนยืนด้วยคนสอนก็ต้องยืนอันนี้คือจังหวะคือเริ่มแล้วเหรอคะเริ่มแล้วเหรอมันเบาไปไหม่ะ โอ้ยดูใหม่สิไปไหนใหม่สิมายืนยืนก่อนค่ะคอนลคอนโซอะ่ เหนกกว่าคนเดียวสุดคนชาวนกับคุณกัดไว้ยังงั้นแหะคุณก็กินตนารารวก็คุณกำลังเต้นให้กับคนที่คุณรักดูเออเออ เจ้าของร่างเดอะมาล้างด้วยเหร่าไปไม่เป็นไรการเขาต้องทเออเซ็กซี่ไงเซ็กซี่ไงจังหวะเอาอ่ะไปลาใช่ไหมข้างลนเอาข้างลนคนละข้าง จอสเป็นรอนเชอยาไปลูไปเอาไปช่วยทาใช้นัันไปแต่ัวหน้า बहुत नाउ इट्स और सकते गला घर